อันนี้
พูดได้เลย
ไม่ใช่
เอาละครับ สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับเดี๋ยวจะมาเล่นไมน์คราฟกันครับ
น้ำผึ้ง
ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงครับ เฮ้ยเงียบๆผมก็ครับเงียบครับไม่เล่นไหมครับนะครับ
เราวันนี้จะมาทำอะไรเนี่ย เล่นไหมคะจะมาทำอะไร
ไปดูกันครับ map ที่ผมจะเล่นนะครับ ก็จะเป็น map นี้ครับ
อะไรกำแพงให้ท่านเหรอ
ไม่รู้ว่า map อะไรไม่รู้อ่ะนะครับ นี่ครับนี่ ตัวผม
โน
ครับ
หมีอะไร ได้ นี่ ไม่ใช่คน
โอเคครับ
อะไร
ทำไมเอาแบบมีชีวิตอ่ะ
อันนี้คืออะไร มันคือน้ำยาอะไรครับ
ทำไมเอาแบบมีชีวิต
ก็เป็นหัวใจเพิ่ม
ไม่ใช่
เอา
ธนูกับลูกธนู
เก็บมาให้หมดเลยแอปเปิลทองอย่าลืมนะมันสำคัญ
สำคัญมาก
shark อะไร shark
อ่ะเราไปกันดีกว่า นี่ก็จะเป็น
ทำไมไม่ขโมยเตียงนอนนะเผื่อเราอดอยาก
เพื่อ
เผื่อเราจะไปตรงอื่นแล้วเราหาเตียงนอนไม่เจอก็เก็บไปไว้ก่อน
ทิ้งยิงทิ้ง
อาจจะไม่ค่อยเจอกับเรากันนานสักเท่าไหร่
นี่
ก็ขออภัยด้วย
ข้างนอกนึกก็มืด เดี๋ยวเรามา
ยังไม่รู้
ธนูฉลาด ฉลาดเลย
ยัง enchant ไม่ได้เราต้องใช้ ออกไปข้างนอกดู
อันนี้ก็จะเป็น เราไปดูนะครับ นี่ผมเลเวล3แล้ว เล่น โอเคไปเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันดีกว่า
ถ้าเกิดจะดูคลิปก็ต้องไปดูในนั่นน่ะ
อ๋อเหมือนกันใช่ไหม
เป็นป้ายอะไรเอ้ยเอ้ยมาจากไหนอะ เฮ้ยป้ายมาจากไหน
พลอยเลขที่หนึ่งตามเลขที่สอง
เออเอาแล้วป้ายมันตามอะไรเนี่ยมันแรงวันอะ ไอ้ป้าย แล้วป้ายมันตามเราทำไมอะ
เอาขนแกะกินเลย
ก็ ผมว่าเดี๋ยว อ๋ออันนี้สีฟ้าครับ อ๋อ ผมรู้แล้วอันนี้ผม
ได้ไหมเลขที่สอง
โอเคผมรู้แล้ว
เลขที่สองนี่เลขที่หนึ่งนี่เลขที่สองนี่ เลขที่สอง
เดี๋ยวเราก็ ที่ผมตั้งอะไรวะ
เลขที่หนึ่ง
นี่มันคือ
ใยแมงมุม
อะไร
เลขที่สอง
ก็อันนี้เป็นเชือกนะ น่าสนใจครับ
เลขที่หนึ่ง
นี่ครับ แแบบของเรา ตัวผมก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวกิน
ต้องกินเวลาจำเป็น เนี่ยเห็นไหมหัวใจจะเป็นสีทอง กินแบบตอนเราโดนฆ่าเราต้องกินเอ้ยแล้วถ้าเจอสัตว์เยอะๆต้องกินมันจะทำอะไรไม่ค่อยได้นะ
จะให้ดูแบบนี่ครับแมป อันนี้ก็เป็น creeper ระเบิด creeper
รู้ว่าวิธีการทำให้
ดูแกโลก โอ้ยแต่อันนี้ทุบได้
อะไรเนี่ย
ไม่รู้
เลยอังกฤษ
พิธีจบทำไม
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะ